สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ จะพามาดูมอเตอร์ไซค์เก่าคลาสสิก นะครับ ที่ยังอยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนิดนึงว่ามีคันไหนที่ยังไม่ได้ขายออกไปบ้างนะครับ เผื่อใครที่กำลังมองหารถเก่านะครับ เมื่อ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่ามีทั้ง สอง จังหวะแล้วก็ สี่ จังหวะนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะรีวิวให้ชมในคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจ นะครับ คันไหนก็สอบถามได้ ผมบอกเลยว่ารถเก่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้ เพราะว่ามันหาซื้อยาก สอง คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อ นะครับ สาม ถูกใจไม่มีคำว่าแพงอย่างแน่นอน วันนี้ผมจะมา อัปเดตนะครับ ให้กับท่านที่สนใจนะครับ อยากที่อยากจะได้มอเตอร์ไซค์ โอ้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเก่าเลยแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้เฮียเจ้าของรถนะครับ ก็ทำการติดราคาพร้อมกับรายละเอียด รวมไปถึงของแถมนะครับ ไว้ให้ โอ้โห นี่เต็มหลังรถเลยนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลย เอาตั้งแต่ เอาไหนๆก็อยู่แถวนี้แล้วนะครับ มาดูรายละเอียดกันดีกว่า Honda เจ เอ็กซ์ นี่เขียนไว้รายละเอียดไว้เรียบร้อย Honda เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ครับ ราคา สามหมื่น ถ้วนๆนะครับ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ คันนี้ สามหมื่น ถ้วนๆ เอ่อ มีเล่ม มีเล่มนะครับ เป็นเล่มส้มขาดเกินนะครับ สำเนาบัตรตลอดชีพ โอ้ ต้องบอกว่าสภาพสวยเลยแหละ รถเก็บงานมาแล้วนะครับ เป็นรถ สไตล์นะครับ รถสี่จังหวะ นะครับ แล้วก็ ไมล์วัดรอบความเร็วขึ้นหมดเลย แบตเตอรี่เต็มไฟครบทุกจุดนะครับ สำหรับ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ คันนี้ เปิดราคาเพียง สามหมื่น ถ้วนๆนะครับ เจ เอ็กซ์ คันนี้นะครับ สามหมื่น ถ้วนๆนะ หากใครที่สนใจอยากจะได้ รับประกันเลยว่ารถทุกคันสตาร์ทติดขี่ได้ทุกคันนะครับ อันนี้คือยางใหม่เลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง เอ่อ หัวเทียนนี่ผมถอดออกเองแหละ กำลังเช็ค กำลังเอาไปเช็ครถอีกคันหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่ารถคันนี้คลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครดูคือรถขี่ดีเลยแหละ แล้วก็สตาร์ทนี่เสียงนี่นุ่มเลยนะครับ อ่ะ ใครที่สนใจนะครับ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ราคา สามหมื่น ถ้วนๆนะครับ เป็นรถ สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ ยุคไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ว่า ถือว่าเป็นรถเก่าเลยแหละนะครับ มาคันต่อไป Suzuki Sanshiro นะครับ จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หลายๆคนถามหาสำหรับ Sanshiro คันนี้ รถสไตล์เดิมๆ ทุกอย่างก็ยังเดิมยังอยู่ครบ ถ้วนนะครับ ยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลัง Sanshiro นะครับ เปิดราคา อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพเดิมๆเจ้าของ ก็ เอ่อซื้อจากเจ้าของรถเองนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะเอาไปสะสมแบตเตอรี่ ใหม่ไฟออกครบทุกจุด รถคันนี้วิ่งดีมากๆนะครับ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวนะ รถคันนี้วิ่งดีมาก แล้วก็สภาพถือว่าค่อนข้างที่จะแบบเดิมๆเลยครับ Suzuki จี พี หนึ่งสองห้า หรือว่า Sanshiro หลายๆคนจะเอาไปแต่ง เอาไปบิ้วนะครับสำหรับ Sanshiro เอกลักษณ์ของเขาคือเสื้อมันจะมนๆหน่อยนะครับ เสื้อสูบตรงนี้ นะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับ Sanshiro ยังอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าในนี้มีของแถมอะไรนะครับ มีกล่องของแถมอยู่กล่องอยู่ใบหนึ่ง นะ ก็ใครที่สนใจนะครับ เอกลักษณ์ความเดิมยังอยู่ครบหมดเลย สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Sanshiro นะครับ สนใจก็ทักมาได้ มาคันต่อไป โอ้โห คันนี้รถบิ้วมาแล้ว แล้วผมบอกเลยว่า สวยมากๆ ขี่ดีมากๆ สำหรับ ที อาร์ แซด นะครับ Suzuki ที อาร์ แซด แล้วก็เฮียเขาบอกว่ามีชุดสีแถมให้ด้วยนะครับ นี่ ชุดสีที่อยู่ในรังนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกลงก่อน ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ทะเบียนเลขสวย หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับ รถ ผมไปลองวิ่งมาแล้ว ไฟบอกเกียร์ทุกจุดอะไร ดีหมดเลย ไมล์วัดรอบ ใช้งานได้อ้อขออภัย ไฟบอกเกียร์ใช้งานได้ครบ แต่ว่าวัดรอบไม่มี สายไมล์ไม่มีนะครับ นี่ เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ ที อาร์ แซด ผมเคยเอาไปลองขี่แล้ว ต้องบอกว่าขี่ดีจริงๆสำหรับมอเตอร์ไซค์คันนี้ เอกสารครบภาษีเต็มด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทะเบียนเลขล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องมีชุดสีให้ด้วยนะครับ โอ้สวยเลย ชุดสีเป็นชุดสีเดิมนะครับ ที่อยู่ในลัง ใครที่สนใจนะครับคันนี้ มา อ๋อ แถมชุดสี วี อาร์ เหรอ สวยๆเลยครับ ส่วน ซี บี ร้อย คันนี้ใครที่สนใจ ทักทายได้ ซี บี ร้อย แม่รอเลยแหละ ซี บี ร้อย นะครับ อันนี้อะไรอะลังอะไรอะ ของแถม ซี บี ร้อย เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ติดแล้วยัง ติดแล้ว โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไหนลอง ลอง ลองสตาร์ท เอ่อ ใครที่สนใจนะครับ ซี บี ร้อย ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถเก่าๆ หายาก เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ อ่า ส่วน ที อาร์ แซด เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สอง จังหวะ แล้วก็ Sanshiro นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ สอง จังหวะเหมือนกันนะครับ มาต่อไปเลยนะ เอาสรุปว่า ซี บี ร้อย สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ ที อาร์ แซด สี่หมื่นห้าพัน นี่ได้ฟังเสียงแล้วเครื่องเงียบดี ซันชิโร่นะครับ ซันชิโร่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ
เบอร์มากเลยเนี่ยเรา
รอเครื่องเงียบกิ๊บเลย โอเค นี่ได้ยินเสียงกันไปแล้วเนาะ จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่า Sanshiro นะครับ เครื่องดีๆเลย ไอตัวนั้นก็ อ่ะ ไหนลองสตาร์ทหน่อยซิ ไหนๆก็ไหนๆละ
อะไรคันนี้
ไอ ที อาร์ แซด ครับ โอ้ แน่นอนมาก ครั้งเดียวติดเลย สองจังหวะเหมือนกัน ที อาร์ แซด นี่กี่ ซีซี เฮีย ที อาร์ แซด นี่กี่ ซีซี ร้อยสามสิบห้าไหมเหรอ โอเค เดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลตัวรถ อ่ะ ลอง ลองดู ซี บี บ้าง คือ ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเครื่องดีมาก เจ เอ็กซ์ ร้อย นะครับ เครื่องดีมากๆเลย แต่เสียดายหัวเทียนผมเอาไปใส่อีกคันหนึ่งอยู่นะครับ อยากจะสตาร์ทให้ฟังเสียง แต่ว่ารับประกันเลยคันนี้สวยจริงๆ เจ เอ็กซ์ ร้อย คันนี้ ราคา สามหมื่น ซันชิโร่เมื่อกี้สตาร์ทให้ฟังเสียงแล้วเครื่องดีมาก สามหมื่นห้าพัน นะครับ ใครที่สนใจนะครับ หายากครับ จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็คันนี้ ที อาร์ แซด ผมเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็เพิ่ง ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะครับ สำหรับ Impulse นะครับ ที อาร์ แซด โอ้ รถขี่ดีมากๆเลยคันนี้ แล้วก็จัดสภาพมาแล้วครับ รถสวยเลย รถสวยเลย มาต่อสำหรับ เอส เอส วัน นะครับ คันนี้ก็ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท ไหนลองสตาร์ทดูซิ แม็กสวยมากเลย แม็กสีทองนะครับ ห้าก้านนะ โอ้โห ไฟมาเต็มๆเลยอะ
อุ๊ยอ้าวลืมปิดน้ำมันเลยไปแล้วค่ะ
อืม รถเก่าแล้ว ต้องปิดน้ำมันไว้ ก็ เอส เอส วัน ก็เป็นรถ เอส เอส วัน หนึ่งสองห้า ก็เป็นรถสี่จังหวะนะครับ โอ้ มันเป็นรถรุ่นเก่านะ เออ แต่ว่าปั๊มตัวนี้ก็เปลี่ยนปั๊มใหม่แล้ว ราคา สามหมื่นเก้าพัน ครับ เอส เอส วัน ทะเบียนเต็มนะครับ เลข สามสามแปดแปด ทำสีล้อใหม่ สภาพดีนะ หายาก ไมล์วัดรอบใช้งานได้ ระบบไฟใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้ เอส เอส วัน รถเก่าๆ ในยุค เก้าสิบ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เก่ามากเลย ภาษีเต็มด้วย อ่ะ อันนี้ก็เป็น คันนี้เป็น Honda Wing หมื่นเก้าพัน ขายเพียง หมื่นเก้าพัน นะ เพราะว่าเป็นเอกสารประมูลนะครับ เป็นรถเอกสารประมูล แล้วก็ตัวนั้นก็เป็น Honda Wing Honda Wing มีอยู่สองคัน สีดำกับสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า ส่วนสีดำนี่ หมื่นเก้าพัน เพราะว่าเป็นเอกสารประมูลครับ ก็เป็นรถสำหรับ เอ่อ เอาไว้โชว์ เอาไว้เก็บหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ่อ เอกสารก็ราคาก็เป็นไปตามสภาพรถ โอ้ สตาร์ทได้ เออ ปลายท่อมันแปลกดีนะ เนี่ย ปลายท่อมันเหมือนจะว่าเป็นแบบ เป็นปลายแต่งเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีสี่รูนะ ตรงนี้นะ เออ คันสีแดงนี่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ วิง ส่วนคันดำนั้น หมื่นเก้าพัน เอกสารประมูล คันนี้ก็ขาดเกินแล้ว
เนี่ย ไอ้ท่อมันนี่คือเดิมๆเลยมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เออ แปลกดี เออ อ่ะ เอส เอส วัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน วิง คันดำ หมื่นเก้าพัน คันแดงนี่ สองหมื่นห้าพัน เอกสารครบแต่ว่าภาษีขาดเกินนะครับ สำหรับ Honda Wing ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ เอ่อ รถเก่ายุค ยุคไหนไม่รู้แต่ว่าก็เอกสาร เอกสารมีครบนะ แต่ว่าภาษีขาดเกินสำหรับคันแดงนะครับ โอเค โอ้ ดูทีไรมันก็ เวลามันจอดอยู่ด้วยกันนี่มันก็ดู ดูมีมนต์ขลังนะ มีเสน่ห์ของรถเก่านะครับ เวลาจอดเหมือน เหมือน เหมือนคล้ายๆแบบพิพิธภัณฑ์เลย เออ พอละ <coughs> เอาพอละ โอเค ส่วน วี อาร์ วี อาร์ นี่ สองหมื่นห้าพัน สภาพก็ถือว่าสวยอยู่นะ ชุดสีอะไรสวยหมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาไปไล่เก็บ เออ มีท่อเดิมให้ด้วย วี อาร์ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสวยนะ ล้อก็สวย ล้ออาร์กอนนะครับ จานก็เบิกใหม่ เออ ชุดสีนี่สวยเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องแก้เรื่องน้ำมันน้ำมันหยด วี อาร์ อาจจะไม่ใช่รถ เก่าที่ <laughs> อยู่ในพวกนี้นะครับ เพียงแต่ว่าก็จอดเฮียเขาก็ขายไปขาดเกินแล้วนะครับสำหรับ วี อาร์ คันนี้ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน นะ แล้วก็ยังมีข้างหน้ายังมีเหลืออยู่อีกก็มีอะไรเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ร้อยเนาะ อาร์ เอ็กซ์ ร้อยนี่ สามหมื่นเก้าพัน คันนี้โอ้โหพิเศษเลยอ่ะมันมีแม็ก แม็กสวยมากแล้วก็ทำสีอย่างสวยเลย นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ร้อย คันนี้ก็ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องถังน้ำมันรั่วอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็คือเดี๋ยวผมจะเก็บงานให้หมดเลย ทำสีให้ใหม่ทำสีถังแล้วก็ทำสีไอตัวไอตัวกระปุก ทู ที ทั้ง ทั้งทั้งสองข้างนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเก็บงานให้นะครับในจุดนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะได้ อาร์ เอ็กซ์ ร้อยนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ร้อย คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มันพิเศษตรงที่มันมีแม็กนี่แหละ โอ้แม็กสวยมากเลยอะ หายากครับแม็กแบบนี้หายากเลย อ่าใครสนใจนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ร้อย แม็ก สีทองนะครับรถสีแดงคันนี้ก็ สอบถามได้นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ยังมี โอ้มาแล้วมาแล้ว สตาร์ทติดขี่ได้ทุกคัน อ่า โอเคได้ยินเสียงแล้วประมาณนี้ก่อน ทีนี้ไมโครไมโครตัวนี้ สองหมื่นเก้าพัน ไมโครอ่ะช่างช่างลาหลบนิดนึง ไมโครก็ โหเป็นรถที่แบบ เก่าก็เก่าโบราณเหมือนกันแต่ว่าออกมาแนวแบบทรง โอ้ยหายใจไม่ออก ควัน เป็นเป็นรถที่แบบเป็นทรง ทรงสปอร์ตนะในยุคแบบยุคนู้นเลยอ่ะโอ้โหผมอาจจะเกิดไม่ทันนะไมโครรุ่นนี้เพราะว่าน่าจะยังเป็นเด็กอยู่นะครับพอโตขึ้นมาก็จะเจอตัวไมโครแมกนัมนะครับสำหรับไมไมโครตัวนี้นะครับเฮียเขาเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้แล้วก็ตัวลิเวอร์พูลนะครับสกูปี้ไอ อันนี้ก็ราคาพิเศษเลย สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ก็เป็น Limited Edition นะครับแฟนลิเวอร์พูลก็ผมว่าไม่ควรพลาดตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวบังลมแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวบังลมรถสวยเลยแหละนะใครที่อยากจะสะสมนะครับใครที่อยากจะเก็บอยากจะสะสมก็เชิญได้เลยนะครับราคา สามหมื่นห้าพัน บาทก็ถูกใจไม่มีคำว่าแพงอย่างแน่นอนนะครับ โอเคก็สรุปกันเลยดีกว่าสำหรับรถที่ยังเหลือณตอนนี้นะครับออกก็ออกไปหลายคันแล้วนะ ก็มี อาร์ เอ็กซ์ ร้อยนะครับ แม็ก แม็กกี่ก้านละแม็กเจ็ดก้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แม็กแปดก้าน ราคา สามหมื่นเก้าพัน ไมโคร สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เอ่อ ลิเวอร์พูลนะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เอกสารครบภาษีเต็มแล้วก็เป็นเลขจองด้วยนะครับ สองเก้าเก้า สำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ เอส เอส วัน สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เอส เอส วัน คันนี้ รถแบบสไตล์แบบทรงสวยๆเลย แล้วก็ วิงสีดำเอกสารประมูล หมื่นเก้าพัน Honda เอ่อ วิงอีกคันหนึ่งก็เอกสารครบภาษีขาดเกิน สองหมื่นห้าพัน ครับ วี อาร์ ก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นี่ ส่วนแถวนี้ก็พระเอกนิดนึงนะครับ จะสภาพสวยหน่อยดีหน่อย นะครับ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ราคา สามหมื่น นะครับ คันนี้สวยมาก ท่านผู้ชมสวยจริงๆ ก็รถก็ขายตามสภาพนะครับ แล้วก็ซันชิโร่ ซันชิโร่นี่ก็ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เครื่องดีเลย แล้วก็ ที อาร์ แซด คันนี้บิวมาแล้วนะครับ รถสวยๆเลย สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ ซี บี ร้อย สามหมื่นห้าพัน ก็ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆ เผื่อใครที่อาจจะยังไม่ได้เห็นคลิป แล้วก็สนใจอยากจะได้รถเก่ารถคลาสสิก ถูกใจไม่มีคำว่าแพงอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ